แก้วดิบก้อนนี้นะคะ เป็นแก้วไหมทองสหชาติร่วมกับกาบเงินกาบทองค่ะ เป็นก้อนดิบที่เปิดหน้าสองด้านนะคะ มีขนาดอยู่ที่ สามจุดห้า เซนติเมตรค่ะ สูง ห้า เซนติเมตรค่ะ ก้อนดิบก้อนนี้นะคะ เปิดหน้าสองด้านเราจะเห็นค่ะว่ามีมุมมองสองด้านนะคะ นี่คือไหมทองค่ะ มีความละมุนมากเลยทีเดียวนะคะ ตามแบบฉบับของแก้วบ่อเถินนะคะ เป็นก้อนแก้วดิบจากบ่อโป่งหลวงอำเภอเถินจังหวัดลำปางค่ะ ไหมทองของบ่อเถินนะคะ จะมีเส้นเล็กๆพลิ้วๆค่ะ เหมือนกับมีสายลมที่พัดพาอยู่ด้านในนะคะ ให้เส้นของไหมทองพลิ้วไหวอยู่ด้านในค่ะ และปูด้วยกาบเงินกาบทองนะคะ เราเปิดหน้าอยู่สองด้านค่ะ ก็จะเห็นมุมมองนะคะ มุมนี้ก็จะเห็นชัดเจนค่ะว่ากาบทองนะคะ มีสีทองสวยงามชัดเจนเลยค่ะ และมีเส้นไหมทองนะคะ ลอยอยู่ด้านในสวยงามมากเลยทีเดียวค่ะ นี่คือด้านที่ไม่ได้เปิดหน้านะคะ เป็นก้อนดิบค่ะที่เราเปิดหน้าอยู่สองด้านนะคะ ถ้าหากท่านใดค่ะชื่นชอบแก้วดิบนะคะ ก้อนนี้ถือว่าสวยงามและใสมากๆเลยทีเดียวค่ะ มองลอดเข้าไปเราจะเห็นนะคะว่ามีไหมทองที่สวยงาม และพื้นแก้วนะคะ ทุกด้านเลยค่ะ เป็นกาบเงินกาบทองค่ะ อย่างมุมนี้นะคะจะเห็นว่าเป็นกาบทองที่สะท้อนแสงออกมา สวยงามชัดเจนมากเลยค่ะ ก้อนดิบนะคะ มักจะนิยมบูชาไว้ประจำบ้านประจำร้านค่ะ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่เจ้าของและครอบครัวนะคะ เม็ดนี้ด้วยว่าเป็นไหมทองกับเงินกับทองนะคะ อิทธิคุณเด่นของเขานะคะ ก็จะเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สินเงินทองเพิ่มพูน โชคลาภสม่ำเสมอค่ะ และไหมทองนะคะ ก็ยังให้คุณเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวอบอุ่น โชคดีในด้านของความรักและคู่ครองด้วยค่ะ เป็นคนมีเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะ ถ้าหากท่านใดนะคะ ชื่นชอบก้อนดิบก้อนนี้นะคะ ติดต่อสอบถามได้โดยตรงกับแอดมินค่ะ สามจุดห้า คูณ ห้า เซนติเมตรค่ะ เปิดหน้าสองด้านนะคะ สวยงาม นำไปตั้งวางบูชาไว้ประจำบ้านประจำร้านค่ะ